ครับวันนี้เรามารีวิวเจ้าเครื่อง T2T H30TH นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการทำงานของแต่ละเครื่องจะเป็นไงนะครับ แม่ครับของเครื่องนี้แหละครับนะครับ เรากำลัง run test อยู่นะครับ ก็สแกน IP นะครับ สแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีลูกศรขึ้นนะ กดตรงนี้นะครับเป็น Asics Miner คลิกเข้าไป ก็จะให้ล็อกอินนะครับผม เราก็ล็อกอิน แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Chrome ด้วย นะครับ เปลี่ยนเป็น Chrome login Chrome นะครับ แล้วก็ใส่เลยครับแอดมิน ทั้งสองบรรทัดนะครับแอดมินหมดเลย เครื่องก็จะเข้ามาใน status นะครับที่ กำลัง run อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอเครื่องทำงานนะครับ ตัวนี้ก็ set pool ง่ายๆ ก็คือมาที่ setting แล้วก็ pool ครับ คล้ายๆกับตัว L2 Aladdin นะครับตัวนี้ ก็ copy ตัว Bitcoin via BTC นะครับ ไปใส่เครื่องได้เลย ใส่ตรงนี้นะครับผม ผิดอันนะครับ copy นะครับ แล้วก็ไปใส่ เซิร์ฟนะครับ ส่วน URL เราก็จะใช้เป็น Devil Miner นะครับ หรือว่า 105540 อยู่ที่เราตั้งนะครับตัวนี้ ตามด้วย worker ตัวนี้เป็นชื่อของเครื่องนะครับผม พอเซตเสร็จก็ รอเครื่องทำงานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าได้แรงขุดเท่าไหร่นะครับ L2 ก็30 TH นะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆกันนะครับ เมนูต่างๆก็จะมี setting เนี่ยก็จะมี set pool แล้วนะครับ มี set IP เอ้ย set รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ set IP ครับ แล้วก็ performance นะครับ ตอนนี้อยู่ factory เองนะครับผม ก็สามารถดันขึ้นได้อีกนะครับ firmware upgrade นะครับ แล้วก็ reset เครื่องนะครับ overview ดูโมเดลเครื่องต่างๆนะครับ ข้อมูลเครื่องต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวรอเครื่อง run นะครับผม ระหว่างรอเครื่อง run เดี๋ยวเราไปทัวร์เครื่องที่มาใหม่ครับ นี่เครื่องมาใหม่ L3 บวก H9 13.5 นะครับ L2 Aladdin ใหม่ นี่ L2 Aladdin นะครับ มาเทียบมาให้เทียบ นะครับ ตอนนี้ก็เครื่องจะมีพัดลมด้านหน้านะครับ2ตัว แล้วก็พัดลม power นะครับ แล้วก็เป็นบาร์เหล็กนะครับ เชื่อม นะครับทำงานก็จะเห็นการ์ดขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับ พอเครื่องทำงานจะเบาลงนิดนึงนะครับผม ไฟก็จะขึ้นนี่แต่ละสล็อตนะ ด้านหลังไม่มีไฟนะอ๋อมีหนึ่งด้านนี่แต่ละการ์ดมีไฟนะครับ นี่ตัวเครื่อง T2T 30TH นะครับ ค่อยๆบูตนะครับ พอมันเบาแล้วมันก็จะค่อยๆบูตกลับขึ้นมาใหม่นะ ลองรอแป๊บหนึ่ง โอเค แรงขุดเริ่มมาแล้วครับ ขึ้นมาที่ 23 TH ละ ก็จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการ์ดทั้งหมด 3 การ์ดนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแรงขุดนะครับ แรงขุดก็จะค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่โหมด Performance นะ เป็นโหมดแค่ Factory นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดปรับ Performance ก็จะแรงขึ้น แต่ว่ากินไฟมากขึ้นนะครับ ถ้าปรับลดก็จะ ประหยัดไฟลงนะครับ แต่แรงขุดก็จะลดลงบ้างครับผม แต่24 TH ละ ก็ใช้เวลารันประมาณ 10 นาทีนะครับผม ถึงจะขึ้นเต็มนะตัวนี้ ตอนนี้เครื่องที่ร้านก็จะเหลือไม่เยอะมากนะครับ เป็นรุ่นส่วนมากจะเป็นรุ่นเล็กเป็น S9 ส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างเยอะ S9 ค่อยๆต้องรอแรงขุดนิดนึงนะครับผม ต้องรอแป๊บหนึ่ง ในแรงขุดก็เริ่มขึ้นไป 24 แล้ว อาจจะต้องปรับเป็น performance นะครับ 25 แล้วครับผม เครื่องทำงานก็จะมีไฟเขียวขึ้นมาครับ ตอนนี้ไป 26.89 ละ กราฟมาแล้วครับ มีกราฟขึ้นให้นะครับตอนนี้ ก็ Inno จะใช้เวลาบูตนานนิดนึงนะครับผม ก็ ตอนนี้ T2T ก็จะกินไฟอยู่ที่สเปคอยู่ที่ 2,200 วัตต์ 30 TH นะครับ บวกลบ 3 TH นะครับ แล้วก็ เป็น รุ่นของ innosilicon นะครับผม มีหลายโมเดลนะครับ ก็จะมีโมเดล T2T Z T2T Plus 37 TH นะครับผม แล้วก็T2T 26 TH 29 TH นะครับผม มันจะมีออกมาหลายตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แรงขุดไปที่ 27 TH แล้วนะครับผม ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ถ้าเราไปดูในเว็บก็จะเป็น T2T Turbo นะครับ T2 Turbo นะครับผม ที่เป็น 29/30 TH นะครับ ให้ดูในเว็บเช็คแรงขุด โอเค ก็วันนี้ก็รีวิว T2T ไปเท่านี้นะครับผม ไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องของเราด้วยนะครับ มีอะไรก็จะ ฝากเข้าลงไปนะครับในช่องของเรานะครับผม ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ เป็นบริษัทแม่ของ Inno นะ innosilicon นะครับผม ตอนนี้